สวัสดีครับท่านโอ้ท่านเศรษฐีเจอท่านเศรษฐีแล้วครับนี่ก็คือ เศรษฐีกิฟฟารีนยอดเยี่ยมมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้เรากำลัง ขึ้นทางด่วนนะครับเราจะไป กิฟฟารีนนะครับมินบุรีนะครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา นะครับไปชมกิฟฟารีน มินบุรีนะครับ ไปกันแบบ ยาวๆเลย ทางเรา ถึงป้ายมินบุรีแล้วนะครับผม เราก็จะผ่านหลายที่นะครับก็จะผ่าน ตรง ห้างด้วยนะครับ ชมบรรยากาศด้วยท้องฟ้าตอนนี้ก็ช่วง บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับช่วงนี้ บ่ายโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไป ชมกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามนะครับหรือพูดคุยกันได้นะครับ เนาะใครอยากรู้ในเรื่องของกิฟฟารีนนะครับอ่าใครอยากรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถทักมาได้นะครับหรือจะ มีเบอร์โทรนะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับก็สามารถโทรมาได้เนาะ นะครับ เอ่อแล้วก็จะผ่านหน้าห้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้างนะถ้าใครเคยมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นหน้าห้างนะครับ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับผมอีกไม่ไกลนะ สะดวกสบายนะครับแถวนี้ก็ มีรถไฟฟ้านะครับมีรถไฟฟ้าแล้วนะครับก็เดินทางมาได้นะครับใครจะมาซื้อสินค้านะครับไฟฟ้าก็อยู่ด้านบนนะครับใครอยู่ในกรุงเทพเนาะกรุงเทพปริมณฑลนะครับใครอยากจะรู้ว่านะครับช็อปกิฟฟารีนสวยขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนนะครับต้องมาชมนะครับต้องมาชมนะครับเขาเรียกว่าเป็นบริษัทนะครับของคนไทยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นบริษัทของคนไทยนะครับที่ เขาเรียกว่า สัญชาติไทยนะครับบริษัทกิฟฟารีนนั่นเองนะครับนี่คือสัญชาติไทยนะ คือกรุงเทพเนี่ยนะครับแต่รถเยอะนะครับช่วงเย็นนี้ก็ติดเลยนะครับเอาเป็นว่าช่วงเย็นนี้ติดเลยนะ เดี๋ยวจะตัดนะครับให้มัน ไม่ยาวมากนะครับเรา เผื่อบางคนก็เคยมาแล้วนะครับแต่เผื่อบางท่านยังไม่เคยมานี่ครับรถก็มาเอ่อเขาเรียกว่าเส้น รามอินทรานะครับรามอินทราต้องบอกว่าเส้นรามอินทรานะถ้าใครจะมานะครับต้องรามอินทราเท่านั้นนะครับก่อนที่จะถึง แยกมินบุรีนะครับเบลอเทอเลยนะครับถ้าเรามาจาก รามอินทราหลักสี่เนี่ยนะครับอยู่ก็จะอยู่ ซ้ายมือนะครับ นะนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ผ่านมาจากแฟชั่นนะครับ แต่ถ้ามาจากตลาดมินนะครับ ก็จะอยู่ขวามือนะครับ เราก็จะลงตรง บี ที เอส ตรงปั๊มน้ำมันนะครับไม่รู้ว่าเป็นสถานีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปถึงจะแจ้งนะว่าแล้วก็ถึงนะครับผม รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเก้าทับหนึ่งนะครับผมเราก็จะเห็นป้ายนะครับ เห็นป้ายอยู่ซ้ายมือนี่เองนะครับ เราก็สามารถเข้าไปได้ในป้ายกิฟฟารีนนะครับรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับทับหนึ่งนะครับย้ำหนึ่งร้อยสิบเก้าทับหนึ่งนะครับด้านหน้าที่ไปนะครับก็จะเป็น บี ที เอส นะครับผมแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับวันนี้เราตรง เราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีพี่รปภ นะครับอยู่ แล้วนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไปกันเลยนะครับใส่แมสก่อนนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม เออขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ <coughs> เราก็จะมีบันไดแบบนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอด้านในนะครับ แล้วก็ ผลักประตูเข้าไปเลย ชมผลิตภัณฑ์นะครับมุมนี้เป็นมุมโชว์ผลิตภัณฑ์ โปรตีนวีแกน สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้ยเนาะ แบบนานเลย อ่า โอเคขอ ถ่าย นี่ครับเป็นมุมที่สวยงาม สาขามินบุรีนะครับใครที่จะมานะครับก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ช็อปสวยใหญ่ นี่ ใหญ่มากๆเลย มุมเลสตินนะครับ เห็นไหม น่าเข้ามากๆเลยครับมีมุมสวยๆมุมสวยงามมากนะครับที่นี่ แล้วก็ช็อป จัดไปเรียงรายนะครับสวยงามแล้วก็สะอาดหูสะอาดตา นะครับทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาหยิบหยิบผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์เราก็มีโชว์แบบนี้นะครับ กว้างครับผมกว้างขวางนะครับผมมาเที่ยวชมได้นะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาข้างในก็มี ผู้จัดการนะครับคอยต้อนรับอยู่นะครับอันนี้ก็จะกว้างขวางนะครับสามารถมาชมมาเที่ยวได้นะครับ สวยใหญ่ ช็อปใหญ่ช็อปสวยนะครับสามารถมาได้นะ นะครับแล้วเราก็จะเป็น ช็อปสวยนะครับ อืมน่าชัดละเบอร์ มาเที่ยวได้นะครับผมหรือว่าจะมาช็อปหรือว่าใครที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าใครที่สนใจในเรื่องของธุรกิจนะครับก็สามารถที่จะทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะสอบถามในเรื่องของธุรกิจได้นะครับหรือว่าสอบถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับผมเนาะด้านหลังของผลิตภัณฑ์นะครับของผมที่ยืนอยู่นะครับช็อปสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวล้มนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับ สินค้าเรานะครับมีมากกว่า สองพัน รายการนะครับ มุมกว้างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับนะครับ สวยงาม สวยครับสวยใหญ่ นะครับช็อปใหญ่มาก โอ้สะอาดนะครับกว้างขวาง สามารถมาเดินหยิบได้เลย นะครับกว้างมาก แล้วก็จะมีแคชเชียร์ตรงนี้นะครับ แคชเชียร์เขาเรียกว่าหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็สามารถที่จะมา จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ <coughs> กว้างใหญ่นะครับใหญ่มากๆ ก็คือเป็นแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับกิฟฟารีนแบรนด์ไทยเนาะนะครับ <coughs> ส่วนนะครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นกาแฟนี่คือโซนกาแฟทั้งหมดเลยนะครับเป็นกาแฟ กิฟฟารีนนะครับเยอะมากนะครับก็ประมาณ นะครับเขาเรียกก็จัดเป็นโซนๆนะโซนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะครับฝั่งโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซน นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับโซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับโซน สำหรับคนที่ต้องการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะว่าตัวไหนนะครับอย่างไรหรือใครอยากที่อยากสอบถามนะครับก็สามารถที่จะ โทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่อยู่ท้ายคลิปนะครับหรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับผมในเรื่องของธุรกิจนะครับ นะสร้างความมั่นใจนะครับผม นะ มานะครับไปแบบเร็วๆไวๆ